สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวสามสีนะครับวันนี้อยู่กับเราสามคนครับผมอาร์มธนภูมินะครับพี่จอยชวนนิชาและน้องแจ็คกี้ชาคลีนนะครับ
ค่ะ
แน่นอนนะครับเรานั่งอยู่ตรงนี้สามคนก็จริงแต่ด้านข้างของเรานั้นบอกเลยวันนี้สตูดิโอของเราคึกคักมากนะครับขอต้อนรับคณะผู้นำศาสนานะครับในโครงการรวมใจไทยเป็นหนึ่งนะครับโครงการที่ทางกองทัพเรือร่วมกันกับสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามครับต้อนรับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
มาเยี่ยมชมรายการของเราเดี๋ยววันนี้ดูข่าวไปพร้อมๆกันนะครับ
ะ
ครับนะฮะปกติจะมีแต่แบบน้องๆนักเรียนมานะฮะ
น้องๆ ใช่วันนี้เลยรู้สึกเกรงเป็นพิเศษ
วันนี้เกรงเป็นพิเศษการอ่านข่าวก็จะเกรงเป็นพิเศษนะฮะ
อ่ะเรื่องแรกที่เราต้องมาพูดคุยกันก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของความร้อนเนี่ยแหละค่ะเพราะว่า
ครับ
อืม
หลายๆคนก็รู้สึกว่าช่วงนี้มันเหมือนร้อนขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ค่ะ
และความร้อนเนี่ยนะคะมันน่ากลัวมากเพราะว่าส่งผลกระทบต่อร่างกายของเราได้นะคะโรค heat stroke หรือว่าโรคลมแดดเนี่ยสามารถทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยเสียชีวิตได้ด้วยล่ะค่ะ
อืม
อากาศร้อนอันตรายกว่าที่เราคิดจริงๆค่ะเพราะว่าล่าสุดมีรายงานว่าที่จังหวัดแพร่มีผู้ป่วยเป็นโรคลมแดดหรือ heat stroke นะคะเข้ารับการรักษาที่ห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลแพร่จำนวนห้ารายเสียชีวิตแล้วหนึ่งรายและไปเสียชีวิตที่บ้านอีกหนึ่งรายค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเราจึงอยากให้ทุกคนให้ความสำคัญกับโรคลมแดดหรือ heat stroke นะคะมากขึ้นเพราะโรคนี้ค่ะเป็นภาวะฉุกเฉินที่เกิดจากอุณหภูมิร่างกายที่สูงขึ้นจนร่างกายไม่สามารถระบายความร้อนออกได้ทันค่ะที่สำคัญสามารถเกิดได้กับทุกเพศทุกวัยด้วยนะคะแต่ว่าวัยที่ต้องระวังมากที่สุดก็คือผู้สูงอายุเนื่องจากร่างกายของผู้สูงอายุเนี่ยมีความสามารถในการปรับอุณหภูมิได้ลดลงนั่นเองประกอบกับผู้สูงอายุส่วนใหญ่ก็จะมีโรคประจำตัวหรือบางรายก็ไม่สามารถดูแลตัวเองได้ร่วมด้วยนะคะก็ยิ่งทำให้ความเสี่ยงเนี่ยเพิ่มอาการรุนแรงมากขึ้นไปอีกค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม ด้วยเหตุนี้นะครับทางกรมการแพทย์เขาก็เลยออกมาแนะนำนะครับเจ็ดวิธีในการลดความเสี่ยงที่จะเป็นโรคลมแดดหรือว่า heat stroke ในผู้สูงอายุจริงๆผมคิดว่าใช้ได้กับทุกเพศทุกวัยนะ
จริง
ค่ะ
ไม่จำเป็นเฉพาะที่จะต้องเป็นผู้สูงอายุอย่างเดียวเท่านั้นเขาบอกว่าหนึ่งเลยควรที่จะหลีกเลี่ยงสภาพแวดล้อมที่จะทำให้ร่างกายมีความร้อนสูงนั่นก็คือการออกไปทำกิจกรรมต่างๆกลางแจ้งเป็นระยะเวลานานๆถ้าออกไประยะเวลาสั้นๆเนี่ยโอเคยังไปได้อยู่นะครับสวมใส่เสื้อผ้าที่ระบายความร้อนได้ดีนะครับเนื้อผ้าไหนที่มันหนาเกินไปก็เก็บใส่ตู้ไว้ก่อนนะครับเลือกตัวที่ระบายอากาศได้ดีนะครับบางๆมาใส่ในช่วงนี้นะครับแล้วก็ควรที่จะอยู่ในสถานที่ที่มีพัดลมหรือว่าเครื่องปรับอากาศไม่เคยคิดมาก่อนว่าข้อนี้จะจำเป็นจน
อืม
อืม
กระทั่งวันนี้แหละที่แบบโหอากาศมันร้อนจนเรารู้สึกว่าถ้าไม่อยู่ในแอร์หรือว่ามีพัดลมเนี่ยเฮ้ยมันไม่ไหวจริงๆมันแย่
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆดังนั้นควรที่จะมีติดเอาไว้นะครับข้อสี่เลยเขาบอกว่าให้อาบน้ำเย็นบ่อยๆนะครับเดี๋ยวนี้แทบทุกบ้านผมเชื่อว่าไม่ต้องใช้เครื่องทำน้ำอุ่นละ คือเปิดน้ำปกติมา
น้ำปกติจะไม่เย็นนะคะตอนนี้ <laughs>
อุณ อุณหภูมิก็เป็นน้ำอุ่นโดยอัตโนมัติไปแล้วนะครับที่สำคัญเลยต้องดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับน้ำเปล่านี้ไม่ควรขาดเลยนะผักผลไม้น้ำเกลือแร่ต่างๆอะไรที่จะเติมวิตามินเติมน้ำให้กับร่างกายในกรณีที่จะสูญเสียเหงื่อได้มากๆอันนี้ต้องให้ความสำคัญมากๆนะครับที่สำคัญหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็คาเฟอีนนะครับ
ค่ะ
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 ใครที่ติดกาแฟดื่มกาแฟกันวันละโอ้โห สามสี่ แก้วเงี้ย
อืม
ลองลดเข้ามาหน่อยเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนไง
ค่ะ
ค่ะ
ต่างๆสิ่งสารต่างๆที่มันเข้าไปในร่างกายมันอาจจะไม่ได้แบบ
อืม กระตุ้นทำให้หัวใจเราทำงานหนักมากขึ้นอืม
ทำงานอ๋อมันจะ มันจะหนักมากขึ้นนะฮะที่สำคัญก็คือลดการออกกำลังกายเมื่อกี้เพิ่งคุยกับพี่จอยพี่จอยบอกว่าตอนนี้พยายามที่จะลด
งดก่อนต้องงดก่อน
งดไปก่อน
เพราะว่ามันร้อนจริงๆยิ่งไปวิ่งข้างนอกนี่
นะ มันร้อนเกินไป
โอ้โฮ ไม่ได้แล้วค่ะตอนนี้ค่ะ
เนาะ
อืม
การทำงานกลางแจ้งเป็นเวลานานๆอันนี้ก็ต้องระวังไว้เหมือนกันนะครับ
อืม
ใช่แล้วค่ะ และถ้าใครนะคะพบเห็นคนเป็นโรคลมแดดหรือว่า heat stroke นะคะ วิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้น อันนี้คืออยากให้ทุกคนรู้ไว้เลยนะคะ
ครับ
ก็คือว่าการทำให้อุณหภูมิร่างกายของเราเนี่ยลดลงอย่างรวดเร็วนะคะ ด้วยการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเข้ามาที่ร่มก่อน
อืม
จัดท่าให้ผู้ป่วยนอนหงายนะคะ ถอดเสื้อผ้าผู้ป่วยออกนะคะ แล้วก็ให้นำผ้าค่ะชุบน้ำเย็นหรือว่าน้ำแข็งนะคะ มาประคบตามข้อพับรักแร้ขาหนีบ
อืม
จากนั้นนะคะใช้พัดลมค่ะ พัดเพื่อที่จะระบายความร้อนนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราปฐมพยาบาลเบื้องต้นเป็นเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ อ่า
ยังไม่ดีขึ้น
ครับ
ค่ะ
อันนี้คือต้องนำส่งโรงพยาบาล
อืม
อา
เลยนะ
นะฮะ
ค่ะ
คะ อืม อันนี้คือน่าเป็นห่วงมาก รวมถึงแม่ดิฉันที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ด้วย
อืม
อืมแม่ชอบออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งด้วยไง
นะคะเออ ใช่ปีนต้นไม
ดูแลสวนไง้เนาะ
ใช่
เออ
อ่า
ค่ะ บางทีต้นไม้ก็ไม่เพียงพอ <laughs> กับอากาศตอนนี้นะคะ
จริงอืม
อ่ะดังนั้นดูแลกันด้วยนะครับโดยเฉพาะครอบครัวไหนที่มีผู้สูงอายุนะครับอยาก
ค่ะ
ค่ะ
ให้ให้ความสำคัญกับท่านเป็นพิเศษเพราะท่านถือเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะป่วยเป็นโรคลมแดดหรือว่าฮีทสโตรกในช่วงนี้มากจริงๆนะฮะ
ค่ะ
พูดถึงเรื่องของความร้อนไม่ได้ส่งผลกระทบแค่เรื่องสุขภาพอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะล่าสุดมันลามมาถึงปากท้องแล้วแจ็คกี้
ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะฮะพ่อค้าแม่ค้าโดยเฉพาะแผงผักเขาบ่นกันแล้วนะครับตอนนี้บอกว่าโอ้โหต้นทุนมันสูงขึ้นเหลือเกินครับ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่ตลาดสดหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับที่นี่เป็นตลาดใหญ่ที่เขาขายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรทั้งแบบค้าปลีกแล้วก็ค้าส่งด้วยนะครับพบว่าตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าเขาบ่นเป็นเสียงเดียวกันเลยนะฮะว่าตั้งแต่อากาศร้อนจัดๆมากๆเนี่ยนะทำให้ต้นทุนมันเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแน่นอนพออากาศมันร้อนผักมันก็จะเหี่ยวเร็วกว่าปกตินะครับพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าต้องคอยหมั่นสังเกตแล้วก็ใช้น้ำเนี่ยนะพรมไปตลอดทั้งวันเลยนะครับเพื่อที่จะยังให้มันคงความสดให้ได้มากที่สุดนะครับบางส่วนที่ยังไม่ได้นำออกมาขายเนี่ยนะก็จะต้องเก็บใส่ลังน้ำแข็งเอาไว้
ค่ะ โอ้โฮ
พอลูกค้ามารับก็จะได้ผักที่ยังคงความสดอยู่ทำให้ไม่เสียราคา
ค่ะ
อากาศมันร้อนแบบนี้ทำให้น้ำแข็งเนี่ยละลายเร็วพี่จอย
อืม
เร็วกว่าปกติมากพ่อค้าแม่ค้าบอกเลยว่าปกติเนี่ยซื้อน้ำแข็งสองร้อยบาท
ค่ะ
ค่ะ
แช่ผักก็คืออยู่ได้ยาวๆทั้งวันและทุกวันนี้ไม่ได้นะต้องซื้อสามร้อยเป็นขั้นต่ำ
โอ
น้ำแข็ง
อืม
้
จ่ายวันละสามร้อยบาทเป็นขั้นต่ำเพื่อเอามาแช่ผักนะครับไหนจะต้องดูแลทั้งสุขภาพของตัวเองแล้วก็สุขภาพของลูกจ้างด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขาขายส่งด้วยนะก็ต้องมีการทำงานกลางแจ้งด้วยเนาะเวลาเขามาซื้อแบบส่งกันเยอะๆอย่างเงี้ยก็ต้องมีการขนไป
ค่ะ อืม
ใส่รถตากแดดอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูแลกันเป็นพิเศษนะช่วงนี้เขาก็เลยมีการแบ่งจัดสรรคิวกันว่าเฮ้ยลูกจ้างคนไหนออกไปทำงานข้างนอกกลับมาก็ให้พักหน่อย
อืม สลับมาอืม
สลับกันหน่อยไม่ฉะนั้นแบบโหมันเสี่ยงต่อการที่จะเป็น heat stroke ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพ่อค้าแม่ค้าที่หาดใหญ่บอกนะครับว่ายังจะคงแบกรับต้นทุนแบบนี้เอาไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะช่วยประคับประคองไปก่อนยังไม่เพิ่มราคาผักนะฮะ
ซึ่งพอพูดถึงราคาผักถึงแม้ว่าที่หาดใหญ่ยังไม่ขึ้นราคา แต่ในกรุงเทพหลายคนไปตลาดเริ่มบ่นกันแล้วนะคะ
ครับ
ว่าผักนี่แพงขึ้นจริงค่ะโดยกรมการค้าภายในได้ติดตามสถานการณ์
อืม
ราคาขายปลีกนะคะ ผักในพื้นที่กรุงเทพก็พบว่าส่วนใหญ่ยังราคาทรงตัวค่ะ จะมีการทั้งปรับสูงขึ้นด้วยแล้วก็บางรายเนี่ยก็มีลดลงเล็กน้อยซึ่งด้วยความร้อนแล้วก็ความแล้งนะคะทำให้ผักเนี่ยโตช้าใบไหม้และมีการเสียหายระหว่างขนส่งค่ะทำให้ผักบางรายการราคาพุ่งสูงขึ้นเช่นมะนาวนั่นเองค่ะเบอร์
อืม ครับ อืม
ค่ะ
หนึ่งเบอร์สองนี่ เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ ห้าบาทห้าสิบ ไปจนถึง แปด บาทต่อลูกเลยนะ
โอ้ย
อืม
เพิ่มขึ้นจากเมื่อปีเดียวกันในช่วงเดียวกันปีที่แล้วในช่วงเดียวกันนะคะเฉลี่ย แปด บาทต่อลูกค่ะหรือพริกขี้หนูจินดาพบว่าขายกันประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัมก็ลดลงนะคะเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วเฉลี่ยอยู่ที่
อือหือ
เจ็ดสิบสี่จุดหก สตางค์นั่นเองต่อกิโลกรัมค่ะ
อืมฮะพ่อค้าแม่ค้าร้านยำร้านส้มตำก็แบกรับกันหน่อยช่วงนี้
ช่วงนี้ทั้
ใช่
นะ
งโอ้นะ
พริกกับมะนาวเนาะ
เอาเป็นว่าใครไปกินยำกินส้มตำตอนนี้อย่าเพิ่งไปสั่งแบบขอเผ็ดมากๆเปรี้ยวมากๆเอ็นดูเขา
เออเพราะพริกแพง
มะนาวก็แพงด้วยอืม
ใช่ เออนะคะพูดถึงเรื่องของกินกันนะคะ
ครับ
จะบอกว่าตอนนี้มีผลสำรวจออกมาบอก
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรมการกินของคนไทยค่ะว่าพบว่า
อืม
ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยนะคะ ชอบกินดิบค่ะ
อืม
อืม นะคะ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะคะ เผยผลสำรวจพฤติกรรมการบริโภคอาหารดิบ
ครับ
พบว่าประชาชน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นิยมบริโภคอาหารดิบอย่างน้อยหนึ่งอย่าง
อืม
ในขณะที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่กินอาหารดิบเลยค่ะ ส่วนประเภทอาหารดิบที่คนไทยนิยมสูงที่สุดเลยนะคะ เป็นการกินอาหารทะเลดิบ
อืม
ก็คือตำกุ้งสด
อ่
เอ
กุ้งแช่
า
อ
น้ำปลา กุ้งดองปูดองต่างๆนะคะ นิยมมากถึง ยี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วยการกินสัตว์น้ำจืดดิบค่ะ นั่นก็คือกุ้งเต้น
อืม
ปูดิบ ปูดองนะคะ สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ต่อด้วยการกินเนื้อวัวดิบค่ะ พวกซอยจุก้อยเนื้อลาบเลือดนะคะ
อืม
อยู่ที่ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การกินเนื้อหมูดิบ ก้อยหมูแหนมหมู ลู่หมูนะคะ
อืม
ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะว่าผลสำรวจออกมาแบบนี้นะคะ ก็ทำให้ เป็นห่วงค่ะ เพราะว่าการกินดิบเนี่ยมันเพิ่มโอกาสเสี่ยงต่อการปนเปื้อนเชื้อโรค เสี่ยงต่อการเป็นพยาธิใบไม้ในปอด
อืม
อย่างการกินปูดิบๆนะคะ มีโอกาสที่จะกินไข่แล้วก็ตัวอ่อนของพยาธิเข้าไปด้วย
อืม
ซึ่งมันก็สามารถเข้าไปชอนชัยเข้าไปในปอดของเรานะคะ ฟักตัวนะคะ มีชีวิตอยู่นั้นได้ประมาณหนึ่งเดือนค่ะ
โอ้เช่าเป็นคอนโดเลย
เช่าเป็นคอนโดเลยค่ะ
อ่า
ส่งผลนะคะให้มีการไอเรื้อรังค่ะ ไอเป็นเลือด
อืม
และในบางรายนะคะ อาจจะทำให้เสียชีวิตได้
โอ้โห
นอกจากนี้นะคะ การรับประทานหมูดิบหรือว่าสุกๆดิบๆ ก็จะเสี่ยงป่วยค่ะ เป็นโรคไข้หูดับได้เช่นเดียวกันนะคะ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพก็เลยเตือนค่ะมายังประชาชนนะคะว่าควรที่จะรับประทานอาหารปรุงสุกไปจนถึงข้างในผ่านความร้อนในระดับที่ปลอดภัยต่อสุขภาพ เลือกซื้อวัตถุดิบจากแหล่งที่ได้มาตรฐานนะคะ แล้วก็อันนี้ดิฉันก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวกลับบ้านไปจะไทยทำนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช้เขียงของดิบและของสุกร่วมกัน
อา
และก่อนที่จะนำวัตถุดิบต่างๆ มาประกอบอาหารนะคะ ก็ควรที่จะล้างให้สะอาดเพื่อที่จะลดการปนเปื้อนของเชื้อโรค แล้วก็สารเคมีตกค้าง ก็จะช่วยทำให้ลดการเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆ ที่เกิดจากการกินอาหารดิบได้นะคะ
อื้อฮือ
เขียงดิฉันประมาณพันปีค่ะที่บ้าน <laughs> ทำไงกับเรื่องนี้ดี
รวม รวมหมดเลยหั่นผักหั่นหมูหั่นทุกอย่าง
หั่นหมู ดิบสดใหม่
พยาธิบอกพยาธิบอกยังเข้าไม่ถึงเชื้อรานำไปก่อนแล้วตอนนี้
ใช่เดี๋ยวจะกลับไปเปลี่ยนนะคะเออ
ดูแลสุขภาพกันด้วยยิ่งช่วงร้อนๆเนาะดิบๆก็เลี่ยงไปก่อนครับช่วงนี้นะฮะ
ใช่ ช่วงนี้คนก็เป็นท้องร่วงกันเยอะด้วย
ค่ะ
ครับ
นะคะอ่ะยังคงอยู่กันที่การจัดอันดับแต่ว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วก็น่าชื่นชมมากเลยทีเดียวนะคะเพราะว่ามีการจัดอันดับล่าสุดค่ะคนญี่ปุ่นเขามาเที่ยวเมืองไทยกันเป็นอันดับที่สองของช่วง
ใช่
Golden Week ค่ะ
อืม
Golden Week คือช่วงวันหยุดประจำชาติติดต่อกัน สี่ วันของประเทศญี่ปุ่นนะคะโดยเริ่มตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนไปจนถึงต้นเดือนพฤษภาคมค่ะเพราะในช่วงหนึ่งสัปดาห์นี้ที่ญี่ปุ่นมีวันสำคัญของชาติมากถึง สี่ วันจากทั้งหมด สิบหก วันทำให้เป็นช่วงที่เหมาะแก่การพักผ่อนและท่องเที่ยวโดยแพลตฟอร์มด้านการท่องเที่ยวอย่าง Agoda ค่ะได้เปิดเผยข้อมูลค้นหาของชาวญี่ปุ่นกับการเลือกจุดหมายปลายทางเพื่อออกไปท่องเที่ยวในช่วง Golden Week นะคะพบว่าจุดหมายยอดฮิตอันดับที่หนึ่งที่คนญี่ปุ่นอยากไปเที่ยวมากที่สุดก็คือเกาหลีใต้ตามมาด้วยอันดับสองประเทศไทยของเรานั่นเองค่ะโดยข้อมูลเชิงลึกตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาชาวญี่ปุ่นมีการค้นหาเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในไทยเพิ่มขึ้นมากกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อนถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
โดยสิ่งที่ทำให้ชาวญี่ปุ่นสนใจก็คือสถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลายมีวัฒนธรรมเก่าแก่ยาวนานของไทยที่สดที่น่าสนใจอีกอย่างก็ค่ะเริ่มมีการค้นหาเมืองใหม่ๆเช่นชลบุรีเขาหลักจากเดิมเนี่ยจะค้นหาอยู่แค่กรุงเทพพัทยาเชียงใหม่ภูเก็ตและก็เกาะสมุยเท่านั้นละค่ะ
อืม อืม ใครมาบ้านเราก็ต้องติดใจ
จริงอยากมาซ้ำอาหารก็ดีอะไรก็ดีอืม
นะครับ เนาะแล้ววัฒนธรรมต่างๆคือเราแค่เปลี่ยนสถานที่ปักหมุดในบ้านเราอะทุกอย่างมันเปลี่ยนหมดแล้วนะ
อ่ะถูกต้อง
วัฒนธรรมก็ไม่เหมือนกันนะครับวิถี
ค่ะ
ค่ะ
ของชุมชนต่างๆก็ไม่เหมือนกันนี่คือความหลากหลายในการท่องเที่ยวของไทยพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวในบ้านเรานะครับแล้วก็การแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวกับต่างชาติจริงๆบ้านเราแลกเปลี่ยนกับหลายชาติเหมือนกันล่าสุดเองไทยกับรัสเซียนะครับเพิ่งจะมีงานแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยจุดประสงค์ก็คือเขาต้องการที่จะผลักดันและก็สนับสนุนการท่องเที่ยวในทั้งสองประเทศครับ ไทยรัสเซียได้ร่วมกันจัดกิจกรรมนะครับพิธีเปิดปีแห่งการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวไทยรัสเซียปี สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ โดยนางออก้าลูบีโมวารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมแห่งสหพันธรัฐรัสเซีย และนางยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะครับได้ร่วมกันเปิดงาน โดยจะมีการส่งมอบเครื่องดนตรีไทยจากสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดานะครับเพื่อนำไปจัดแสดงณ Russian National Museum of Music สหพันธรัฐรัสเซีย และการจัดแสดงนิทรรศการ สอง นิทรรศการด้วยกันนะครับได้แก่นิทรรศการประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ทางการทูตไทยรัสเซีย ในหัวข้อพระมหากษัตริย์แห่งสยาม เสด็จประพาสพระราชวังปีเตอร์ฮอฟ และนิทรรศการภาพถ่ายสถานที่ที่สวยงามในสหพันธรัฐรัสเซีย Discovering Russia ครับ
สำหรับงานในครั้งนี้นะคะจัดขึ้นในรูปแบบงานกาล่าคอนเสิร์ตค่ะโดยกลุ่มนักแสดงพื้นบ้านที่มีชื่อเสียงที่สุดของรัสเซียนะคะที่เดินสายเปิดการแสดงมาแล้วกว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลกค่ะมีรางวัลการันตีมากมายนะคะในโอกาสนี้ค่ะคณะนักแสดงนะคะยังได้จัดกิจกรรมเวิร์กช็อป master class ให้กับเยาวชนไทยจำนวน สี่สิบ คนได้มีโอกาสในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศิลปะการแสดงพื้นบ้านของรัสเซียในระหว่างที่มีการจัดแสดงในประเทศไทยครั้งนี้ด้วยค่ะ
อืม ก็หวังว่าเดี๋ยวเราจะมีโอกาสเห็นศิลปินไทยเนาะ
อืม
ไปแลกเปลี่ยนที่แบบรัสเซียบ้าง ตอนนี้เป็นศิลปินรัสเซียมาเล่นที่บ้านเราไง
อ่า
ใช่แล้ว
นะฮะ
น่าสนใจมากๆนะคะมาปิดท้ายช่วงนี้กันที่ข่าวของบริษัท พี ที จี Energy จำกัดมหาชนค่ะหรือ พี ที จี ที่เดินหน้ารุกธุรกิจอาหารแล้วค่ะ บริษัท พี ที จี Energy จำกัดมหาชนหรือ พี ที จี ประกาศดันบริษัทย่อย โกลัก เดินหน้าสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนในธุรกิจร้านอาหารบริการด่วน คิว เอส อาร์ หลังได้รับสิทธิ์ Master Franchise Subway ในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียวค่ะโดยล่าสุดนะคะได้เตรียมเปิดร้าน Subway ภายใต้คอนเซปต์ใหม่ Fresh Forward สองจุดศูนย์ แห่งแรกในเอเชียพร้อมเสิร์ฟความสดใหม่ภายใต้แนวคิด Eat Fresh Feel Good ด้วยวัตถุดิบคุณภาพเยี่ยมที่ถูกคัดสรรมาเป็นอย่างดีพร้อมขยายช่องทาง Drive to และ Digital Platform and ซี อาร์ เอ็ม ผ่าน Max World Ecosystem ของ พี ที จี อย่างลูกค้าสมาชิกบัตร พี ที Max Card ที่มีมากกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านสมาชิก พร้อมขึ้นแท่น ท็อป ทรี ตลาด คิว เอส อาร์ ในไทยภายใน สาม ปี และตั้งเป้าขยายสาขามากกว่า ห้าร้อย สาขาทั่วประเทศใน สิบ ปีค่ะ
วันนี้ พี ที จี ของเราถึงเข้าไป ร่วมนะครับในการที่เป็น Master Franchise โดยผ่านบริษัทโกลักนะครับ Subway เนี่ยมี Eat Fresh Feel Good คล้ายๆกับวิสัยทัศน์ของ พี ที ก็คืออยู่ดีมีสุขนะครับ
ปีนี้เองใน quarter ที่สี่เราจะเปิด Subway Drive Thru เป็นแห่งแรกในปั๊มของ พี ที นะคะ ซึ่งเป็น flagship ที่นครชัยศรีค่ะ
ช่วงหน้านะคะเรามาติดตามเรื่องราวของพระจอห์นนี่กันค่ะที่ได้ออกมาเปิดเผยสาเหตุที่ไปบวชที่ประเทศศรีลังกานะคะเพราะว่าที่ผ่านมาค่ะต้องทุกข์ทนกับสิ่งที่ตนได้เคยกระทำนะคะจนกลายเป็นเรื่องที่ฝังใจแล้วก็ติดตาตั้งแต่ในอดีตกลับมาติดตามช่วงหน้าค่ะ
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมัน พี ที เดแฮร์แชมพู ช่วงที่สองของข่าวสามสีนะครับมาติดตามข่าวบันเทิงกันนะครับกับเรื่องราวของพระจอนนี่นะครับที่เราเคยรายงานไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าพระจอนนี่เดินทางไปบวชที่ประเทศศรีลังกาล่าสุดมีคลิปคลิปหนึ่งครับน่าสนใจมากเราเลยอยากที่จะเอามาแชร์ต่อนะครับเพราะว่าเป็นการเล่านะครับเกี่ยวกับเรื่องของเวรกรรมนะครับที่เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ทำให้พระจอนนี่ตัดสินใจบวชในครั้งนี้ครับ
ค่ะ
ผู้ใช้ TikTok ที่มีชื่อว่าข้อคิดดีๆกับพลตรีนเรศนะครับนำคลิปของพระจอนนี่คลิปนี้นะครับมาแชร์ลงในออนไลน์นะครับซึ่งพระจอนนี่เล่าให้ฟังนะครับถึงเรื่องราวเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วถ้าเราจำกันได้ตอนนั้นเป็นข่าวใหญ่มาก
ค่ะ
ที่พระจอนนี่นั้นถูกไฟไหม้ร่างกายไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนั้นบาดเจ็บแบบสาหัสมากนะครับสิ่งที่นำมาเล่าในครั้งนี้ก็เพราะว่าท่านเชื่อว่ามันเป็นเรื่องของเวรกรรมเพราะว่าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เองท่านเคยกลับไปที่บ้านแล้วก็ปรากฏว่าที่บ้านเนี่ยมีหนูเยอะมาก
อืม
ท่านก็เลยต้องจัดการกับหนูเนี่ยอยู่บ่อยครั้งทั้งเอาหนูไปถ่วงน้ำบ้างทั้งเผาหนูทั้งเป็นบ้าง
ค่ะ อืม
นะครับจนวันหนึ่งที่ตนเองเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ร่างกายขึ้นมาแบบนี้ก็เลยมานั่งคิดย้อนกลับไปว่าเฮ้ยมันเป็นเพราะสิ่งที่ตัวเองเคยทำเป็นกรรมที่ตัวเองเคยก่อหรือเปล่าวันที่ลืมตาขึ้นมาในห้องที่โรงพยาบาลมองขึ้นไปบนเพดานเห็นหนูขวักไขว่เต็มไปหมดเลยนะฮะมองเห็นหนูที่ตัวเองเคยฆ่าสายตาเหล่าต่างเหล่านั้นยังคงติดตาตรึงใจอยู่นะครับจนทำให้เกิดความทุกข์ทรมานแล้วก็อยากที่จะบวชเพื่อที่จะขออโหสิกรรม
ค่ะ ค่ะ
นะครับกับเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นสัตว์โดยเฉพาะหนูเหล่านั้นนะครับนี่คือเรื่องราวที่ คลิปนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกมาแล้วเราคิดว่าเฮ้ยมันเป็นประโยชน์มากจริงๆนะครับแล้วก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับเราทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตในรูปแบบใดก็แล้วแต่ไม่ควรที่จะถูกเบียดเบียนนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับกับพระจอนนี่ด้วยนะครับ
ค่ะ
มาที่อีกหนึ่งข่าวนะคะ จะบอกว่านี่ก็เป็นอุทาหรณ์เป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆ
ครับ
นั่นก็คือเรื่องของมิจฉาชีพนั่นเองนะคะ เพราะว่าล่าสุดนะคะพี่ฮายอาภาพรนะคะ ได้ออกมาบอกว่าคนใกล้ตัวของเธอเนี่ยนะคะ โดนมิจฉาชีพหลอกค่ะ สูญเงินเป็นหนี้นะคะ เกือบสามล้านเลยค่ะ
อือหือ
หลังจากที่พี่ฮายอาภาพรนะคะ ได้ออกมาโพสต์เชิงตักพ้อค่ะว่าเงินล้านเนี่ยไม่ได้หาง่ายๆนะคะ ต้องเสียเงินอีกเท่าไหร่ เมื่อไหร่จะเก่งจะฉลาดจะทันคน เหนื่อยโว้ยนะคะ พร้อมกับอัดคลิประระบายความรู้สึก แล้วก็ยอมรับนะคะว่าคนใกล้ตัวของเธอเนี่ยถูกมิจฉาชีพหลอกเงินไป สองถึงสาม ล้านบาท โดยบอกนะคะว่ามันเกิดจากการสั่งของในแอปพลิเคชันออนไลน์แอปหนึ่ง
อืม
ที่ปกติก็ใช้ได้ดีมาตลอดค่ะจนกระทั่งมีเบอร์แปลกโทรเข้ามาบอกว่าได้รับสิทธิพิเศษจากเนี่ยแหละจากแอปนี้
ครับ อา
แล้วก็ได้การได้มีการแบบว่า add ไลน์กันส่งของให้กันนะคะ แต่ก่อนที่จะแบบมีการ add ไลน์เนี่ยเขาก็คุยกันว่าโอ๊ยต้องมีการเสียเงินก่อนนะอะไรอย่างนี้ พอเสร็จปุ๊บนะคะ กลายเป็นว่าก็โดนดูดเงินไปเลยนะคะ
อ
โอ้โฮ
ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องของพี่ฮายนะคะ
า
แต่เป็นเรื่องของคนรอบข้างค่ะ
อืม
เป็นเรื่องของคนในครอบครัวนะคะ ก็เลยอยากจะออกมาเตือนสติทุกๆคนว่ามิจฉาชีพเนี่ยมาได้ทุกวิถีทางจริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่ามีลิงก์อะไรหรือว่ามีกิจกรรมอะไรที่เป็นโมเดลที่น่าเชื่อถือขึ้นมาเนี่ยก็ไม่อยากจะให้ไปเชื่อ
อืม
อืม
ต้องระมัดระวังในการกดอะไรต่าง
เออ
ๆ ที่มันแปลกปลอมอะเนาะ
ใช
ครับ
ช่วงนี้นะคะ เพราะว่ามิจฉาชีพก็มาหลากหลายรูปแบบจริง
่
ๆ
แต่ตอนนี้เราวิตกไปหมดแล้วนะ
อืม
อืม
ก็คือว่าเบอร์แปลกก็ไม่รับแล้ว
ใช่
เออจนต้อง
<chuckles> โทรติดต่องอนติดต่องาน
ๆๆติดต่องาน
ติดต่องานก็ไม่รับแล้ว
<chuckles>
จนต้องส่งข้อความมาบอกว่า มาจากที่นี่ก่อนแล้วเราค่อยโทรกลับ
อ่า อันนี้
ใช
อืม
ปลอดภัย
่
ครับ
อ่า
อืม
ส่วนช่วงนี้นะคะพี่ก้องพี่ท็อปมารออยู่เรียบร้อยนะคะจะไปแนะนำร้านเด็ดร้านอร่อยกับงานลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญที่ The Mall Lifestyle Life Store บางกะปินะคะที่จะจัดขึ้นวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วจะเป็นคิวของร้านไหนไปติดตามกันได้เลยแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวไอทีกับคุณศรีฉัตรปวีกันต่อค่ะ
ลิ้นติดโปรแฟร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันนะคะ
กับพิธีกรข่าวสามสีด้วยนะคะตอนนี้ค่ะคุณท็อปพาไปที่ไหนคะ
ค่ะ มาที่งานลิ้นติดโปรแฟร์สิคะ งานนี้ดีงานนี้เด็ดมากๆค่ะ
ที่ The Mall บางกะปิ The Mall Life Store นะคะ วันที่ ยี่สิบห้าถึงหนึ่งพฤษภาคมแค่ เจ็ด วันนะคะ ชั้น จี ค่ะพลาดไม่ได้ แล้วมาเจอสินค้าอย่างแรกได้คุณท็อปค่ะ
ยำวุ้นเส้นโบราณสูตรคุณยาย คือเราจะทำยำวุ้นเส้นกินเองที่บ้านทำที่ไหนก็ได้
อ่า
ซึ่งเป็นยายของใครนะเดี๋ยวไปเจอตัวเขาค่ะ
ค่ะ
ปริง สวัสดีน้องกุ๊กไก่ อันนี้เป็นหลานคุณยายตัวจริงเลยใช่ไหมคะไปได้สูตรจากคุณยายยังไง
ใช่ค่ะ
เราแตกต่างยังไง
แตกต่างก็คือแบบมันจะเป็นน้ำมะนาวแท้โปรโมชั่นก็คือถ้ากดไลค์กดแชร์เพจที่งานลิ้นติดโปรค่ะ ก็จะได้ส่วนลด เก้า บาทค่ะ
โอ้
หิวน้ำแล้วอ่ะ
หิวน้ำใช่ไหมนี่ต้องเจอน้ำส้มเกรดเอ
อืม อื
คัดคุณภาพมาเลย
ม
พี่อยากรู้จริงๆ เขาบอกว่าอันนี้เนี่ยนะคะ ไม่ได้ใส่น้ำตาลอะไรเลยเหรอคะ
ใส่น้ำตาลใส่สารกันเสียครับ เป็นคัดอ่าน้ำส้มสายน้ำผึ้งกับอ่าส้มเขียวหวานครับ
อืม
สองสายพันธุ์รวมกันครับมีความหวาน
โอ้โห เขามีนะคะหลากหลายให้เลือกรอติดตามในงานลิ้นติดโปรแฟร์ของเรา ยี่สิบห้า เมษายนถึง หนึ่ง พฤษภาคม แวะไปที่งานแล้วแวะไปที่ร้านของเขาชื่อร้านอะไรคะ
คุณนุก Orange Juice ครับผม
ชั้น จี เดอะมอลล์บางกะปิ เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปินะคะยืนเจอกันเจอจนนึงค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ลิ้นติดโปรแฟร์
แบล็คแคนยอน
Furniture Biggest Fair ครั้งที่ สี่สิบสอง ถึง ห้า พฤษภาคมนี้ ณ ไบเทคบางนา
และในคลิปนี้พิเศษสุดๆ ซีจะพาทุกคนมาดูสุดยอด smart city ในแบบของฮ่องกง มีอะไรแจ่มๆบ้างและ smart life ของชาวฮ่องกงเป็นยังไงค่ะ
งาน InnoEx ของฮ่องกงนะคะจัดต่อเนื่องเป็นปีที่ สอง เพื่อโชว์นวัตกรรมและความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีของฮ่องกงและจีน เพื่อผลักดันให้เป็นศูนย์กลางของภูมิภาคด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมค่ะฮ่องกงมีโซลูชันเทคโนโลยีกว่าร้อยรายการที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน ไอ โอ ที Smart City หุ่นยนต์ไปจนถึง เอ ไอ พร้อม pavilion จากจีน อินเดีย แคนาดา ร่วมอวดนวัตกรรมต่างๆ อีกด้วยโซนที่น่าสนใจนะคะก็มีเรื่องของ Smart City ที่หลายนวัตกรรมรัฐบาลไทยต้องดูเอาไว้เลยค่ะ เพื่อนำมาปรับใช้ในประเทศไทยมากขึ้นค่ะ
หุ่นยนต์ตัวนี้เป็นหุ่นยนต์ CyberDog นะคะที่ใส่เซ็นเซอร์และเทคโนโลยีที่น่าสนใจเข้าไป สาม ชนิดด้วยกัน อันแรกเลยก็คือเทคโนโลยีในการตรวจจับแก๊สชนิดต่างๆ อันที่สองเลยคือถ้าเกิดเครื่องตรวจจับแก๊สพิษเนี่ยยังตรวจจับไม่ได้สามารถตรวจจับ heat หรือว่าพลังงานของความร้อนได้ด้วย และอันสุดท้ายที่น่าสนใจก็คือการตรวจจับ คลื่นแผ่รังสีอย่าง radiation นะคะซึ่งมีผลกระทบต่อสุขภาพเราลดการสูญเสียนะด้วยการใช้หุ่นยนต์ CyberDog ตัวนี้นะคะแล้วก็เขาบอกว่าใช้มาประมาณ หก เดือนแล้วค่ะน้องหมาจัดเต็มมากแล้วไม่ใช่หมาตัวเดียวเพียวๆด้วยเพราะเป็นน้องหมาที่สามารถลากคาราวานเป็นคาราวานของเซ็นเซอร์ในการที่สามารถตรวจวัดใต้พื้นดินลงไปได้ถึง สิบถึงยี่สิบ เมตรค่ะในกรณีที่คุณได้สัมปทานไงจะมาขุดมาเจาะนะคะจะเห็นเลยว่าสายไฟเดินมายังไงบ้างที่เดินใต้ดินมีท่อน้ำยังไงบ้างหมาตัวนี้นะคะถูกเอาเซ็นเซอร์ค่ะสองตัวด้านหลังของเขาที่เขากำลังบรรจุอยู่นะคะเป็นเซ็นเซอร์ที่เอาไว้เดินไปใช้ในการตรวจวัดในพื้นที่ต่างๆในขนาดที่ย่อมๆหรือตรงไหนก็ได้นะคะดมเสร็จแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่า pollution นะ พี เอ็ม สองจุดห้า นี่ค่าต่างๆเนี่ยเขาโชว์ให้ซีดูนี่นะยาวเหยียดแล้วก็กลิ่นด้วยเหมือนกันนะคะเพราะมี Digital Nose ค่ะ จี พี เอส ทั่วไปปกติไม่สามารถรับสัญญาณจาก satellite หรือว่าดาวเทียมเนี่ยลงไปที่ผิวน้ำและใต้น้ำได้แต่ตัวนี้สามารถทำได้เพราะว่าเขาสร้างเสาสัญญาณ จี พี เอส ใต้น้ำโดยการส่งสัญญาณผ่านโซน่าไม่จำเป็นต้องใช้คนบังคับเลยใช้ Machine Learning เอ ไอ หมดเลยนะคะตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นครั้งแรกของโลกเลยที่เป็นหุ่นยนต์ที่ใช้ ห้าจี Mesh Network เขาสร้างหุ่นยนต์ลักษณะ micro robot ตัวเล็กๆแบบนี้นะคะหลายๆตัวแล้วใช้การพึ่งพาหรือการ communicate สัญญาณระหว่างกันในการส่งผ่านข้อมูลเพราะฉะนั้นมีได้หลายตัวเอาไปใช้เป็นอุปกรณ์หุ่นยนต์ในการส่งไปสำรวจใต้ถ้ำนะคะหรืออุโมงค์ที่เข้าถึงยากๆค่ะเป็นสิ่งที่รัฐบาลไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมต้องดูสิ่งนี้นะไม่ว่าจะเป็นหน่วยฉุกเฉินในการดับเพลิงรับมือสถานการณ์ต่างๆในประเทศนะคะซีคิดว่าของพวกนี้มันเป็นสิ่งที่เท่าทันต่อการรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินแต่ถ้ามันมีนะคะไม่ว่าหน่วยงานไหนกำลังทดสอบอยู่เชิญซีไปทำสกู๊ปได้เลยค่ะซีอยากเห็นและอยากช่วยผลักดันให้นวัตกรรมแบบนี้มันได้ใช้และได้พัฒนาต่อไปเรื่อยๆในประเทศเราด้วยเหมือนกันนะ
ปิดท้ายวันนี้ค่ะเรามีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันนะคะคุณมีวิธีการคลายร้อนแบบไหนคะมาตอบให้เรารู้หน่อยนะคะใต้โพสต์กิจกรรมทาง
ครับ
Facebook Fanpage ข่าวสามสีค่ะ
ครับ
วิธีไหนโดนใจทีมงานมากที่สุดนะคะ รับไปเลยค่ะ วิซีน้องฉัดซองคู่และไฮยาไวลเซรั่มจำนวน ห้า รางวัล รางวัลละ เจ็ดร้อยหกสิบแปด บาท ร่วมสนุกกันได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ แล้วก็จะประกาศรายชื่อผู้โชคดีในวันจันทร์ที่ หก พฤษภาคมนี้ค่ะ
หมดเวลาของข่าวสามสีแล้วนะครับ ขอบคุณผลิตภัณฑ์แชมพูย้อมสีผมเดย์แฮร์นะครับ และผลิตภัณฑ์รัชชาวิซีไวท์เทนนิ่งครีม รวมถึงชุดพิธีกรจากซีโหมดด้วยเราสามคนพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ